ดูนี่สิปินมีคนทักมาหาเราให้ชวนไปเป็นนางแบบด้วย
เดี๋ยวเขารู้จักฝ้ายจากไหนเหรอ
เดี๋ยวนะ แบบนี้แปลกๆแล้ว อย่าเพิ่งรีบเชื่อ
น้องสวยมาก พี่อยากเอาไปถ่ายรูป สรุปพรุ่งนี้มาบ้านพี่ได้ไหม
ฮะ ไปบ้านพี่เลยเหรอคะ
ใช่ อย่าบอกเพื่อนนะ เดี๋ยวงานหลุด
เธอ มีคนทักมาหาเราด้วย แล้วก็ขอรูปเรา แล้วพรุ่งนี้เขาจะชวนเราไปบ้าน ฟังแล้วแปลกมากอะ
ใช่เราเคยโดนหลอก มาขอรูปส่วนตัวเราด้วย น่ากลัวมาก
บางครั้งเขาก็เอารูปไปทำเงินไม่ได้นะระวังตัวไว้ด้วย
เริ่ม
นี่เธอเขาส่งข้อความมาขู่ฉันว่าถ้าไม่มาวันนี้พี่จะไม่ให้เป็นแล้วนะนางแบบอ่ะ ฝ้ายบล็อกเขาเลยน่ากลัวมากอย่าไปคุยด้วย หรือเราลองปรึกษาพ่อแม่กันไหมล่ะ
ว่าไงลูกวันนี้เป็นยังไงบ้างทำไมหน้าดูเครียด
มีเรื่องอะไรบอกพ่อแม่ได้เสมอนะ
มีคนแปลกหน้าทักมาหาหนู บอกให้หนูไปเป็นนางแบบอะไรก็ไม่รู้ให้ไปหาถึงบ้านเลย
อ๋อโลกอินเทอร์เน็ตนี่อันตรายเนาะ ดีที่ลูกไม่หลงเชื่อ
เธอลูกบล็อกไปแล้วยัง
บล็อกเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงบ้าง เราบล็อกเขาไปแล้ว เออดีแล้ว
ต้องระวังตัวดีๆนะ
ใช่ใช่
โลกออนไลน์มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ถ้าเกิดว่าคนแปลกหน้าชวนเจอ หรือขอข้อมูลส่วนตัว หรือทำให้รู้สึกอึดอัดใจ ควรเลิกคุยและบล็อกทันที แล้วบอกผู้ใหญ่ที่บ้าน ความปลอดภัยสำคัญที่สุดสำหรับตัวเรา ขอบคุณครับ โลกออนไลน์มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ถ้าหากคนแปลกหน้าชวนเจอ หรือขอข้อมูลส่วนตัว หรือหรือทำให้รู้สึกอึดอัดควรเลิก